อันนี้ผมก็ไม่ได้พูดพาดพิงถึงใครหรอกครับแต่ว่าก็เห็นมีประเด็นกันอยู่บนโลกออนไลน์นะวันนี้เปิด YouTube ฟังระหว่างนั่งอยู่ในงานนะไม่รู้ทำอะไรเหงาๆก็เปิด YouTube มันก็จะมีแต่เรื่องนี้โอ้ทุกช่องนะจะพูดถึงแต่เรื่องของประเด็นนางฟ้า นะครับ ตกสวรรค์ ซึ่ง หลายคนก็มาถามผมนะ หาว่าผมให้การช่วยเหลือปกปิด ไม่เคยนะไม่เคยคิด ที่จะไปพูดถึง นะครับแต่ว่าถามก็ตอบให้นะ ก็ตอบแบบ กลางๆนะบอกไม่รู้ดูเอาเองนะ ก็แค่นั้นเองนะก็ดูเอาเองนะ ความจริงนะมันเป็นสิ่งไม่ตายหรอกนะ แต่คนที่โกหก วันหนึ่งความจริงก็ปรากฏ นะครับ นะคนที่โกหกหนึ่งครั้ง จะต้องโกหกเรื่องเดิมไปตลอดชีวิตนะ ผมคิดดูมันจะเหนื่อยขนาดไหน กับการที่คุณโกหกใช่ไหมครับ ผมก็เลยว่าถ้าไปก็คุยตรงไปตรงมาสบายใจกว่า อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมคิดไว้นะ อันนี้เคสเนี้ยนะครับ ผมเคยร่วมงานด้วยผมก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับ กับวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติตนนะครับแล้วก็ ผมมองว่า คน ที่จะมาทำงานเพื่อสังคมนะ คุณต้องเอาตัวเองรอดก่อน คุณต้องมีฐานะ คุณต้องดูแลตัวเองได้ก่อน คุณต้องดูแลครอบครัวให้อบอุ่น แล้วคุณจะไปช่วยเหลือสังคมผมจะเชื่อนะ แต่ถ้าคุณยังดูแลตัวคุณเองไม่ได้คุณจะดูแลใครได้ จริงไหมครับพี่น้องอันนี้คือหลักการง่ายๆของที่ผมคิดนะตอนนั้นผมเห็นหลายๆคนนะที่จะมาทำงานเพื่อสังคมกับผมนะครับแล้วก็ยังดูแลตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ตลกมากนะ ที่คุณดูแลตัวคุณเองยังไม่ได้แล้วคุณจะไปดูแลสังคมครับ จริงไหมครับพี่น้องอ่ะผมถามกันเนี่ยตัวเองยังดูแลไม่ได้เลยเอาใช่ไหมครับ แล้วบางคนครอบครัวตัวเองยังไม่ดูแลเลย ลูกเต้าตัวเองยังไม่มีปัญญาดูแลเลยแต่จะไปดูแลคนอื่น ลูกเต้าตัวเองคุณยังไม่สามารถให้ความเป็นธรรมเลย แล้วคุณจะไปให้ความเป็นธรรมคนอื่นได้ไง คุณทำเขาเกิดขึ้นมาแต่คุณไม่สามารถดูแลเขาได้มีชีวิตที่ดีได้เนี่ยแล้วคุณจะไปดูแลคนอื่นซึ่งไม่ได้มี ความ เกี่ยวน่องเกี่ยวดองอะไรกันเลยเนี่ยผมว่า มันตลกมากอะนะมันเป็นตรรกะที่พิลึกพิลั่น เนี่ยผมก็คิดกันนี้ถึงบอกว่าหลายๆคนเนี่ยพอผมเห็นว่าเฮ้ย คุณดูแลตัวเองไม่ได้ผมก็ไล่ไปหมดไปทำมาหากิน ไปทำมาหากินเถอะนะอย่ามาเที่ยวยุ่งเรื่องเสือกชาวบ้านเขาเลยนะมึงดูแลตัวมึงให้ได้ก่อนแล้วกันนะ เพราะผมไม่ค่อยเชื่อไง คือคนเรานะสิ่งที่ง่ายเลยคือการดูแลตัวเองให้มีความสุขให้ประสบความสำเร็จให้มีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ย มึงยังทำไม่ได้มึงจะไปดูแลคนอื่นได้ยังไง ใช่ไหมครับ ฉะนั้นอย่าไปฝืนเลยบางทีมันจะกลายเป็นอาชีพนักสังคมสงเคราะห์ไปทางนั้นนะ งั้นผมจะไม่เชื่อแล้วคนหนึ่งผมต้องการรู้ว่าคนที่ทำงานเพื่อสังคมทั้งหลายแหละมึงมีอาชีพอะไรก่อน มึงต้องมีอาชีพชัดเจนมีรายได้ชัดเจนก่อน แล้วทีนี้มึงจะทำอะไรก็ทำไป แต่ว่าถ้าให้ดีต้องเป็นทุนตัวเองด้วยนะไม่ใช่นักบุญทุนคนอื่นนะ ใช่ไหมครับ เพราะคนที่ไม่มีนั่งหาเงินตัวเองไม่ได้อยู่มีเงินไหลเข้ามาเนี่ยคุณคิดหรือว่าเขาจะไม่เกิดความโลภ คนบางคนเงินล้านไม่เคยจับเนี่ยอยู่ดีมีเงินบริจาคมาเป็นล้านเนี่ยคุณคิดหรือว่าเขาจะกล้าเงินล้านนั้นมาใช้อ่ะ ใช่ไหมครับแล้ววันนี้นะสังคมไทยอย่าไป ดูที่แค่เปลือกนอก นะครับ ผมบอกเลยนักต่อสู้บางคนเนี่ย หาแดก ใช้ข้ออ้างในการเป็นนักต่อสู้แล้วหาแดก นะเกาะซ้ายเกาะขวาไปเรื่อยๆนะจริง แล้วคนไทยก็เชื่อคนง่ายด้วย นะ ดังนั้นคุณดูแลตัวคุณเองให้ประสบความสำเร็จสิครับถ้าคุณทำตัวคุณเองประสบความสำเร็จได้คุณดูแลครอบครัวคุณได้ คุณดูแลพ่อแม่คุณได้แล้วคุณจะดูแลใครเนี่ยผมก็เชื่อคุณทำได้แต่ถ้าตัวคุณเองดูแลไม่ได้ครอบครัวตัวเองดูแลไม่ได้พ่อแม่ตัวเองดูแลไม่ได้แล้วคุณจะไปดูแลคนอื่น มันไม่มีทางที่ผมไม่มีทางเชื่อ มันคือการสร้างภาพมันคือการหลอกลวง ใช่ไหม นั้นอย่าไปเชื่อง่ายพวกนักต่อสู้หลายๆคนอ่ะถ้ามันไม่มีอาชีพชัดเจนเชื่อผมนะครับพวกนี้หาแดก เขียนมาที่ผิดแล้วก็ผมก็พิมพ์ว่า6อะไร7/7 67เดี๋ยวค่อยแก้แล้วกันครับ นะมันอาจจะกดผิดด้วยเลย ผมใช้พูดเอานะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับไม่เป็นไร ฟังไปก่อนเดี๋ยวผมแก้เองเดี๋ยวจบแล้วค่อยแก้นะ อันนี้ ไอ้เคสแบบนี้นะครับ ผมเจอมาบ่อยไงครับ เจอมาบ่อยจนทั้ง ผมเป็นคนที่เชื่อคนยากมาก นะคนพูดดีๆเนี่ยผมยิ่งกลัวคุณรู้ป่ะ คนปากหวานๆนี่ผมโคตรกลัวเลย นะครับ งั้นก็ความเห็นก็มีขนาดนี้วันนี้มีสื่อหลายช่องเอาคำพูดผมไปพูดผมไม่ได้ว่าใครนะผมแค่พูดให้ฟังเฉยๆผมไม่ได้ไประบุว่าชื่อเสียงของใคร นะครับ แต่ผมแค่ยกตัวอย่างว่านักต่อสู้ เอาไอ้คนที่ไม่มีคุณธรรมนะ แล้วคุณจะไปเรียกร้องความเป็นธรรมให้ใครได้ ตัวคุณเองยังไม่มีคุณธรรมเลยอ่ะ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ นักต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมคุณต้องมีความเป็นธรรมในใจก่อน ถ้าคุณยังทรยศคดโกงคดในข้องอในกระดูก นะคนแบบนี้มันจะเชื่อได้ไงว่าคุณทำไปเพื่อความเป็นธรรมเพื่อผดุงความเป็นธรรมอะไรเงี้ย นะ หลายคนนะเหมือนว่าคุณจะให้โจรไปไล่จับโจรนะ จริงไหม คุณบอกเอ้ยโอเคไม่เป็นไรหรอกมันช่วยจับโจรเอ้ยมันเป็นโจรนะ เอ้ยไม่เป็นไรแต่มันก็มาช่วยจับโจร สัตว์นั้นจะมีตำรวจไปทำไมใช่ป่ะตลกอ่ะ แล้วผมเห็นอะไรคุณผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนี้มึงนี่ผมว่ามึงสติเสียแล้วนะเนี่ย ใช่ไหมเรื่องส่วนตัวผมไม่ยุ่งอยู่แล้วแต่ว่าการที่คุณจะมาเป็นคนของสังคมเนี่ยครับ คุณต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้ ไม่ใช่อย่าไปมองมันในความเรามันมีดีมีเลวปนกันไปใช่ นะไอ้ความเลวบางความเลวเนี่ยมันรับได้แต่ความเลวบางเลวมันรับไม่ได้นะ ไอ้เรื่องที่คดในข้องอในกระดูกทรยศคดโกง นะครับโกงเงินโกงทองชาวบ้าน ใช่ไหมครับทุจริตคอร์รัปชันคนพวกนี้ ผมไม่มีทางเชื่อเลยว่าเขาจะมีคุณธรรม แล้วพอผมเห็นน่ะผมดูในหลายๆช่องนะโอ้ยพวกมึงเพี้ยนกันหรือเปล่าวะเนี่ย ก็เหมือนไม่เป็นไรมันจะโกงไม่เป็นไรถ้ามันโกงแล้วประเทศเจริญขึ้นมันมีด้วยเหรอว่าคนโกงทำประเทศเจริญขึ้น ลองคิดดูนะครับ คนโกงทำให้ชาติเจริญขึ้นมีด้วยเหรอวะ นะ ดังนั้นผมว่าเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนว่ามึงต้องไปตั้งสติกันใหม่แล้วนะ ถ้าคุณจะมองข้ามเรื่องแบบนี้นะการซื้อขายปริญญาบัตรการซื้อขายตำแหน่งในสภา คุณว่ามันเป็นเรื่องที่รับได้เหรอ คนพวกนี้อาสาเข้ามานะครับ อาสาเข้ามาทำงานเพื่อสังคมแต่มึงมาด้วยวิธีการที่แม่งซื้อขายกันมาเหมือนการซื้อเสียงเข้ามาเงี้ยมึงคิดเหรอว่ามันจะไม่ถอนทุนกัน เห็นไหมยิ่งมีคำพูดว่าอะไรครับโอ้ยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มปีเดียวก็คุ้มแล้วนะจ่ายขนาดนี้ปีเดียวก็คุ้มแล้วเนี่ยมันแปลว่าอะไรวะ แต่นั้นเรื่องเหล่านี้ผมรับไม่ได้ เห็นไหม ถ้าเกิดคุณจะทำงานเพื่อสังคมคุณต้องเคลียร์ตัวเองให้สะอาดที่สุด คุณเป็นผ้าที่ น้ำคุณเป็นน้ำเน่าแล้วคุณจะไปซักล้างให้คนอื่นสะอาดได้ไงตัวคุณยังน้ำเน่าอยู่เลย เห็นไหมคุณว่าเอาผ้าขี้ริ้วที่สกปรกไปเช็ดจานมันจะสะอาดไหม เห็นไหมโต๊ะที่เลอะๆอยู่คุณเอาผ้าขี้ริ้วที่สกปรกมาเช็ดมันจะสะอาดไหมมันก็ต้องเอาผ้าสะอาดไปเช็ด นะ ดังนั้นวันนี้ผมผิดหวังนะครับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ รักใคร่ชอบพอกันเคารพกันรู้จักกันเป็นส่วนตัวนะครับผมแค่อยากให้สตินะผมไม่ต่อว่าอะไรท่านหรอกครับท่านก็มีสิทธิ์คิดของท่านหรอกครับแต่ว่าผมผิดหวังเท่านั้นเอง สังคมไทยนะมันเป็นสังคมตลบตะแลงคุณรับกันได้หรอวะ นักต่อสู้ที่มีประวัติฉ้อโกงหรือว่างั้นคุณเอาโจรมาเป็นตำรวจได้เนี่ย เพราะอย่างน้อยก็จับโจรได้ ถึงแม้ว่าในอดีตมันจะเคยเป็นโจรมาก่อนแต่วันนี้มันมาเป็นตำรวจเอางั้นเหรอครับเอาอย่างนั้นจริงๆเหรอครับพี่น้อง เฮ้ยเห็นป่ะ กลับไปคิดใหม่นะผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้ว่าพูดใครแต่ใครคิดว่า ผมว่าจะด่าผมก็สวนได้นะผมไม่มีปัญหาแล้วครับแต่ผมไม่อยากให้คุณมาส่งเสริมอะไรแบบนี้ เขาไม่ได้โกง โกงไม่โกงอยู่ที่เจตนาไม่ได้อยู่ที่กฎหมาย นะครับ โกงหรือไม่โกงไม่ได้อยู่ที่กฎหมาย มันอยู่ที่พฤติกรรม นะครับ การขอโทษสังคม เรื่องบางเรื่องถ้าเป็นผิดพลาดโดยไม่เจตนา คุณขอโทษใครเขาก็ให้อภัย นะครับ แต่การเจตนาทุจริต มันคือนิสัย หรือจะพูดในหยาบก็คือสันดาน ผมเห็นหลายๆคนนะบางทีผมเฮ้ยพวกคุณแม่งตะกะคุณอ่อนปวกเปียกนะ ให้อภัยเพราะเขาออดอ้อนขอโทษขอโพยครับ คือ คนที่ทุจริตเนี่ยแล้วมาขอโทษเนี่ยคุณให้อภัยได้จริงหรือวะ ฮะ คนที่เจตนา นะที่จะก่ออาชญากรรมเนี่ย คุณว่าขอโทษแล้วมันควรจะให้อภัยไหม สิ่งที่จะให้อภัยได้คือการกระทำที่ปราศจากเจตนานะครับ เจตนาขโมยเงินเจตนาจะปล้นร้านทองเจตนาจะขโมยของเขาเจตนาจะฆ่าข่มขืนเขาเนี่ย คนพวกนี้มันคือสันดาน นะมันคือนิสัย มันอภัยไม่ได้ มันต้องถูกกฎหมายบ้านเมืองดำเนินการแต่ถ้าโอเคคนที่กำลังเรียนรู้แน่นอนย่อมมีเกิดการผิดพลาดเนี่ยมันให้อภัยได้ ถ้าชีวิตคือการเรียนรู้ เห็นไหมระหว่างที่คุณเรียนรู้คุณไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนคุณไม่ได้มีความตั้งใจให้เป็นแบบนั้นแต่ผลลัพธ์ออกมาเป็นอีกแบบนึงเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นการผิดพลาดจากการเรียนรู้มันให้อภัยได้ แต่ถ้าสันดานชั่วๆให้อภัยไม่ได้สำหรับผม คนประชาชนมีต้อง60 กว่าล้านคนเราจะหาคนที่มันดีๆไม่มีเจตนาแฝงมันไม่ได้จริงครับ มึงก็เอาโจรมาช่วยจับโจรจริงๆกันเหรอ นะดังนั้นต้องคิดกันใหม่เลยผมว่าวันนี้ตรรกะของคนหลายๆคนมันป่วยนะ วันนี้น้องยุ้ยก็โพสอะไรเนี่ยเฮียก็เข้าไปคอมเมนต์เฮ้ย ถ้าเป็นความผิดพลาดจากการเรียนรู้ เรียกว่าผิดพลาด แต่ถ้าเป็นเจตนานี่คือสันดาน การทำผิดกล้ารับผิด เป็นสิ่งที่ดีแต่การรับผิดเพราะจนมุม มันไม่ได้มีนัยยะอะไรเลยนะ และที่ยอมรับผิดที่ยอมขอโทษสังคมเพราะอะไรเพราะจนมุมจนแต้มไปไม่รอดมันจะมีประโยชน์อะไรเพราะพวกนี้ไม่ได้สำนึก หรือพวกนี้แล้วขอรับการบำบัดยาเสพติดเพราะตอนถูกจับเนี่ยพอถูกจับแล้วขอบำบัดยาเสพติดเนี่ย คือมึงถ้ามึงไม่ถูกจับมึงก็ไม่คิดจะบำบัดแต่พอมึงถูกจับมึงขอรับการบำบัด ใช่ไหมผมว่าไอ้กฎหมายส้นตีนแบบนี้ <laughs> ไม่มีประโยชน์สำหรับผมนะคนเราถ้ามึงอยากจะเลิกยามึงก็เดินไปหาสถานบำบัดขอเลิกยาเนี่ยแต่นี่มึงขอเลิกยาหลังจากมึงถูกจับมันจะมีประโยชน์ ผมเบื่อนักกฎหมายส้นตีนแบบนี้มากนะที่มึงออกกฎหมายส้นตีนออกมาน่ะ ประเทศนี้มันถึงวนเวียนอยู่ขนาดนี้นะ ทำไมดูอย่างประเทศจีนเนี่ยครับ คือแม่งไอ้พวกที่มาทำคอลเซ็นเตอร์ที่ไม่ได้ส่งกลับไปในพวกนี้ ได้เกิดเป็นคนใหม่หมดเลยนะครับ ไม่มีการอภัยแต่ประเทศนี้ทุจริตคอร์รัปชันในรับการอภัยเนี่ยนะ กูรับไม่ได้ผมรับไม่ได้จริงกับประเทศนี้ครับพี่น้องขอพูดเลยนะครับ ผมเห็นคนชั้นผู้ใหญ่ที่ควรจะเป็นหลักเป็นเกณฑ์ไว้เรื่องเหล่านี้มันให้อภัยไม่ได้ จะต้องช่วยกันกำจัดออกไป จะเลี้ยงโจรไว้จับโจรเนี่ยกูว่ามึงแม่งมึงคิดผิดแล้วแค่เป็นว่าโจรนี่มึงก็ไม่ควรจะทำอะไรแล้วคนที่ไม่มีคุณธรรมคนที่เป็นโจรนี่คือคนที่ไม่มีคุณธรรมนะอย่าบอกว่าเป็นโจรจะมีคุณธรรมมันจะมีคุณธรรมได้ไง ในเมื่อมึงเป็นโจร การเป็นโจรคือการเบียดเบียนคนอื่น ไม่ว่าจะเบียดเบียนใครก็เบียดเบียนอยู่ดีนั่นแหละจะเบียดเบียนเศรษฐีจะเบียดเบียนยากจนก็คือเบียดเบียน จะบอกว่ากูเป็นโจรมีคุณธรรมนะกูปล้นเฉพาะคนรวยมันไม่เกี่ยว ถ้าเขารวยไม่ได้สุจริตนะครับมึงไปปล้นเขา มันใช่เรื่องหรือเปล่า ถ้ามึงอยากจะแจกเงินคนมึงไปทำงานให้มึงร่ำรวยแล้วเอาเงินไปแจกนี่กูไม่ว่าแต่ถ้ามึงไปปล้นเขามาแจกเนี่ยมันไม่ใช่ ไปคิดกันใหม่ๆนะเป็นผู้ใหญ่แล้วอย่าให้เด็กมันถอนงอกจะได้สอนลูกสอนหลานเป็นคนดีแต่ถ้าคุณยังคิดได้ขนาดนี้เด็กไทยจะไม่มีทางเจริญไปกว่านี้เลยนะ ใช่ไหม เรื่องผิดหวังอะแทนที่ช่วยกันประคับประคองสังคมกับกระทืบซ้ำสังคม และยิ่งบางคนบอกว่าอะไรครับเพื่อนต้องไม่ทำร้ายเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมึงชั่วเนี่ยนะ ใช่ไหม เพื่อนผมอะถ้ามันชั่วเนี่ยแล้วถ้ามีคนพูดถึงความชั่วมันผมก็สนับสนุนให้พูดนะครับ ผมไม่ห้ามนะครับ ผมก็บอกมึงทำถูกต้องแล้วผมเองอาจจะไม่พูดเองนะแต่ผมก็ไม่เคยห้ามนะที่มันจะพูดถึงความชั่วของเพื่อนผมนะ แต่เนี่ยความชั่วปรากฏแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเกลียดที่คุณจะพูดถึง เพื่อตอกย้ำนี่คือเรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องเท็จไม่ได้ว่าเขาถูกใส่ร้ายมันคือเรื่องจริง นะผมก็มีข้อเสียแค่นึงคือผมไม่ชอบทำร้ายเพื่อนเก่าแต่ว่า เรื่องราวบางอย่างปรากฏมาแล้วผมก็ไม่ปฏิเสธที่จะบอกว่าจริงหรือไม่จริง ไม่ใช่เฮ้ยไม่จริงเพื่อนกูไม่มีทางทำชั่วไม่ใช่ครับไม่ใช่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  นะใช่ไหมมึงคิดมึงพูดมาได้ไงวะเนี่ย นะ เพื่อน นะจะไม่มีการหักหลังเพื่อน อย่างนี้มึงก็ว่าความให้โจรเนี่ย ใช่ไหม อย่างนี้มึงก็ว่าความให้โจรเนี่ย แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกับความรู้ทางด้านกฎหมายของคุณนะ ถ้าคุณรู้กฎหมายแล้วคุณเอาความรู้ทางกฎหมายไปช่วยโจรนะ นักกฎหมายแบบนี้กูไม่เคารพนับถือ